ครับสวัสดีครับพบกับหนุ่มต้อมศรัณยาฟาร์มเก่าแหละครับมื้อนี้เป็นวันพระครับแปดค่ำครับ หลังจากพระองยาผมบ่ได้มาครับโอ้ยไข่แตกครับพระใหญ่มื้อนี้แปดค่ำผมก็มาคือเก่าแหละครับ มาฮอดแล้วก็เฮ็ดกิจวัตรเดิมๆเก่าๆนี่แหละครับต้มน้ำร้อนน้ำชาจัดแจงศาลงศาลา พระธงถาดเข้าถาดน้ำไว้ครับ ถ้าหลวงปู่เพิ่นมาครับ ผมสิมาต้มน้ำร้อนทานี่แหละครับ เฮ็ดขอวัดปฏิบัติเจ้าของครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดพาทำครับ สืบต่อกันมาเพิ่นว่าได้บุญได้กุศลครับ ปฏิบัติพัดวีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับก็สิได้บุญหลายครับ เพิ่นว่าเป็นคนมันก็ยังบ่มีหยังหลายดอกครับ เพิ่นให้เกิดมาเฮ็ดความดีเพิ่นว่าน่ะถ้ายังบ่ปิดอบายได้นี่ ก็ ยากอยู่ครับตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนาะเพิ่นก็สิ ปิดประตูนรกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ มีแต่ขึ้นสวรรค์อย่างเดียวครับ นอกนั้นมีโอกาสไป ภพภูมิมีสามสิบเอ็ดภพภูมิครับ มีสิทธิ์ไปได้ทุกหม่องแล้วครับคันคนยังบ่ถึง อริยบุคคลครับตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีพระอรหันต์เพิ่นว่าเป็นคนมันบ่มีหยังหลายแล้วครับ ใหญ่ขึ้นมาคันคนทั่วไปก็ใหญ่ขึ้นมา เรียน หนังสือหนังหามีการงานดีๆทำก็เอาลูกเอาเมียนอนเซิงกันแล้วก็ออกลูกมาก็ส่งลูกเรียน มีหน้าที่การงานที่ดีครับก็ก็สิมาเฒ่าตายซื่อๆซ้ำนี่แหละครับบ่มีหยังดอกครับอืม บ่ได้ประโยชน์หยังครับจริงซี่ หมูหมาเป็ดไก่ก็เฮ็ดได้ครับแต่ว่าเพิ่นให้เฮาเกิดขึ้นมานี่บ่แม่นจุดประสงค์นั่นครับ เพิ่นให้เฮาขึ้นมาเฮ็ดความดีครับขยับเข้าใกล้มรรคผลนิพพาน คนทั่วไปนี่สิย้านการตายครับ คันพระอริยสงฆ์นี่เพิ่นย้านการเกิดครับอืมตายแล้วมันยังได้เกิดอีกอยู่ครับอืม คันคนธรรมดายังมีกิเลสจังเฮาเจ้าข่อยอยู่นี่ มันก็ย้านตายแหละครับอืม คันก่อนที่เฮาจะตายนี่คันเฮายังบ่ได้มรรคได้ผลเฮาก็ต้องสะสมบุญไว้หลายๆครับตายก็ได้เกิดขึ้นมาเป็นคนรูปหล่อพอรวยคนสวยคนงามเด้แม่นตายไปแล้วเกิดมาเป็นคนกระจอกงอกง่อยขี้ทูดกูดขังครับ ความผู้ให้อยู่หันเบิดทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมกมันก็บ่ดีครับอืม สันเฮาก็ต้องมาเฮ็ดบุญจังซี่ล่ะครับสะสมแต้มบุญไว้ครับคันยังบ่เข้าถึงมรรคถึงผลก็ได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับชาตินี้บ่ได้ชาติหน้าก็สิได้ คันชาตินี้บ่แน่คือกันแล้วครับคันเร่งความเพียรเขาครับมันบ่มีหยังหลายดอกครับคนครับ